ตื่นเช้ามาของมื้อนี้นะคะพี่น้องนะคะ อากาศเป็นเย็นๆ เย็นๆ นะคะ แม่น้องมะนาวก็เลยไปดังไฟค่ะพี่น้องนะ แล้วก็จะมีเอาข้าวมาจี่ค่ะพี่น้องนะคะ ข้าวจี่ทาไข่เด้อค่ะเด้อนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะค่ะเนาะนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็เลยคิดอยากกินข้าวจี่นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นี่น้องมะนาวเพิ่นก็มานำแม่แล้วนะคะพี่น้องนะคะ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งแม่เฮ็ดหยังอยู่ แม่ก็นั่งผิงไฟแล้วก็จี่ข้าวนำค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่น้องมะนาวก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็กินข้าวจี่นี่แหละค่ะพี่น้อง กินข้าวจี่สองก้อนอิ่มนะคะ จากนั้นก็เลยแวะมาเพาะผักก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ผักของเฮาก็เริ่มเบิดแล้วนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวจะพามาเพาะต้นกล้าผักสลัด จะมีผักสลัด ผักขึ้นฉ่าย แล้วก็ผักกะหล่ำปลีนะคะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องมะนาวใส่ดินพีทมอสในการเพาะต้นกล้าผักสลัดในครั้งนี้นะคะ อันงวดที่แล้วนะคะแม่น้องมะนาวใส่ดินธรรมดาค่ะพี่น้อง เพราะว่าลองเพาะเบิ่งว่ามันขึ้นให้บ่นะคะ ปรากฏว่ามันขึ้นให้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าผักต้นกล้าผักสลัดเฮามันบ่งาม รอบนี้แม่น้องมะนาวก็เลยสั่งมาจากแอปดำค่ะพี่น้องนะคะ ลองมาเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ว่ามันสิงามบ่ แล้วก็จะเป็นอันเมล็ดพันธุ์ผักของเฮาก็จะมีผักกะหล่ำปลีค่ะพี่น้องนะคะ ที่เบิดอายุไปแล้ว แต่ว่าจะลองเพาะเบิ่งว่ามันจะขึ้นให้บ่นะคะ อันนี้มันเป็นกล้าผักสลัดของบัตเตอร์เฮดเด้อค่ะเด้อนะคะ สามารถเพาะขึ้นคือกันค่ะพี่น้องนะคะ เป็นกล้าผักสลัดที่แม่น้องมะนาวเก็บเมล็ดพันธุ์ผักเองค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ว่าก็ยังปลูกได้อยู่ค่ะพี่น้อง เฮาจะโรยบนดินพีทมอสของเฮาแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ บ่ต้องเอาหยังกลบเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีผักชนิดที่สองที่แม่น้องมะนาวจะเพาะเบิ่งในตะกร้า ก็คือเป็นขึ้นฉ่ายเด้อค่ะเด้อนะคะ ขึ้นฉ่ายอันถุงเก่าๆ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เบิดอายุค่ะพี่น้องนะคะ ยังสามารถปลูกได้นะคะ ก็ลองเอามาเพาะในตะกร้าแบบนี้เลยนะ คันแม่นว่ามันขึ้นหรือว่ามันงอกออกมา เฮาก็จะย้ายลงถาดเพาะอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ขึ้นฉ่ายนี่เม็ดเพิ่นน้อยๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้หว่านนี่ก็คือบักหลายคักแท้เด้อ คันแม่นว่ามันเกิดให้นะคะ ผักชนิดที่สามค่ะพี่น้องนะคะ แม่น้องมะนาวจะเพาะกะหล่ำปลีนะคะ แต่ว่ากะหล่ำปลีนี่นะคะ มันเบิดอายุแล้ว แต่ว่าจะซอมเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันจะงอกให้บ่ คันแม่นว่ามันงอกก็ดีไปค่ะพี่น้อง คันมันบ่งอกก็แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ผักที่มันเบิดอายุไปแล้วนะคะ ลองเบิ่งว่ามันจะขึ้นให้อยู่บ่ค่ะพี่น้องนะคะ พอเฮาโรยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็หดน้ำนะคะ จะใส่ฟอกกี้หรือว่าขวดโค้กเจาะรูในฝามันน้อยๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ ประหยัดต้นทุนค่ะ หดน้ำเช้าแลงค่ะพี่น้อง เบิ่งว่ามันจะงอกตอนใดนะคะ หลังจากที่หดน้ำแล้วแม่น้องมะนาวก็จะใส่ถุงคลุมไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้มันเอา มันจะได้งอกไวๆ เนาะนะคะ มื้อนี้ได้ข้าวโพดต้มเด้อค่ะเด้อนะคะ พี่น้อง เป็นข้าวโพดเหลือง มันก็พอกินอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เบิดนี้ที่ต้มเนี่ย 20 บาท พี่น้องไทบ้านนำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาขายนะคะ ก็เลยซอยซื้อเพิ่นกินนะคะ ข้าวโพดเพิ่นต้มออกมาแล้วก็พอกินอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็หวานดีอยู่นะคะ เดี๋ยวแวะมาเบิ่งสวนผักข้างหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นแหน ที่แม่น้องมะนาวเลี้ยงไว้ในบ่อปูนเนาะค่ะเนาะนะคะ บ่อกลมบ่อปูนนะคะ ก็เลี้ยงไว้ให้เป็นอาหารปลา แล้วก็เป็นที่อาศัยของปลา หรือว่าสัตว์น้ำของเฮาที่เฮาเลี้ยงไว้ แล้วก็จะมีพามาเบิ่งผักติ้วหลังบ้านค่ะพี่น้องนะคะ ใบเพิ่นก็โลนเบิดแล้วนะคะ นี่ก็จะเริ่มงอกแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็เริ่มแตกยอดอ่อนๆมาหลายๆค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนี่ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นผักติ้วเด้อค่ะเด้อนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็จะป่งใบใหญ่ๆมาเต็มต้นค่ะพี่น้อง นี่หัวแต่ออกยอดขึ้นมาค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะได้เก็บไปกินกับป่น หรือว่าจะเอาเก็บไปแกงใส่อิหยังต่างๆก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ เฮ็ดได้หลากหลายเมนู แม่น้องมะนาวก็ขุดมาปลูกไว้หลังบ้านเพื่อฮอดยามกินนะคะ บ่ต้องไปหาเก็บไกลค่ะพี่น้อง ยามนี้ก็เป็นยามไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ก้อยกินนำแซ่บบักคักเลย